สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ พบกับผมได้อีกครั้งนะครับกับการไทยแลนด์แบ็กเที่ยวสุดขีดครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Asiatique Riverfront นะครับผม Asiatique The Riverfront ถนนเจริญกรุงนะครับผมเขตบางคอแหลมกรุงเทพนะครับอันนี้ก็เป็นหอนาฬิกานะครับ นี่ครับ Asiatique เห็นไหมครับ โอ้โลโก้สวยเลยนะนั่นน่ะ นี่ครับนาฬิกาแดด The Sundial นะครับ แล้วก็อันนี้ครับน้องหมี Asiatique ทักทายคุณผู้ชมหน่อย สวัสดีครับผมคือหมี อยู่ตรง Asiatique ครับ เขาทักทายแล้วเรียบร้อยทีนี้มันต่อกันเลย สนใจโอเคโอเค yes yes โอเค โอเค oh yes I already yeah โอเค sir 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 ได้ นี่ครับด้านบนครับโอ้โหเป็นหอนาฬิกา นะครับ อันนี้ก็เหมือนหมุดหมายสักอย่าง นะครับ ประสบการณ์แห่งความทรงจำผมก็ไม่แน่ใจมันคืออะไร <laughs> ลองมาดูกันนะเองแล้วกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็สวยนะนี่เป็นแผนที่เลยนะนี่ โอเคแต่วันนี้เวลาเรามีไม่มากครับเราเดินได้นิดๆหน่อยๆ นี่ครับคาลิปโซโอ้โห ออกแนวแบบอะไรนะมาริลีนมอนโรอะไรเงี้ย ตรงนั้นเลยนะครับ มาริลีนมอนโรหรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจนะ ลองดู อันนี้อะไรครับ Burst Juice อ๋อ Just Juice ตอนแรกผมก็ดูไม่ออกว่าคืออะไร Just Juice อันนี้ครับชากามือ แบบเอสกิบิเซอร์ นี่ครับมาดังนี้ครับจะเจอโกดัง3นะ เวลาน้อยเวลาน้อย วันนี้เอาคร่าวๆพอ เอาไว้มีเวลามากกว่านี้เดี๋ยวเราได้จัดเต็มกันแน่นอน นี่คร่าวๆนี่คร่าวๆ อยากสนุกต้องแวะมาครับ พลาดไม่ได้ เนี่ย ใช่ถ้าคุณเดินไปเรื่อยๆนะอีกนิดเดียวนี่ แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะนั่นน่ะ นะทำเป็นเล่นไป นะครับ โอเคได้เดี๋ยวเรามาหยุดกันตรงนี้เลยแล้วกัน คืออยู่ตรงซอย2พอดีนะครับ ซอย2นะจ๊ะโอเคไว้เท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ